สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเล่าเข้มๆไม่เป็นสาระครับ วันนี้ก็ยังอยู่ที่จังหวัดแพร่ครับผม โดยที่จะมาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวนะครับผมที่เก่าแก่ในจังหวัดแพร่ครับ ก็คือวัดจอมสวรรค์ครับ ที่นี่นะครับผมถูก สร้างในตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าครับ โดยที่อุโบสถแล้วก็กุฏินะครับ ก็จะเป็นหลังเดียวกัน มีการสร้างนะครับด้วยไม้สักทั้งหลังเลยนะครับ แล้วก็ข้างบนเพดานเนี่ยจะประดับประดาด้วยกระจกนะครับผม ภายในนะครับจะประดิษฐาน พระประธานก็คือหลวงพ่อจอมสวรรค์ครับ ด้านซ้ายที่อยู่ในตู้เนี่ยนะครับก็จะเป็นพระอุตคุปครับ แล้วก็มีพระ ทรงพุกามครับผมหรือของพม่านะครับผมประดิษฐานอยู่เช่นเดียวกันนะครับ ถัดออกมานะครับก็จะมีพื้นที่ที่ไว้จัดแสดงวิธีการทอผ้าพื้นเมืองให้กับนักท่องเที่ยวได้เห็นนะครับ ส่วนภายนอกครับก็จะพบกับพระธาตุนะครับที่ตั้งสง่าอยู่ด้านนอกนะครับ อันนี้เนี่ยก็คือพระธาตุจอมสวรรค์ครับผม โดยที่แบบนี้เนี่ยจะเป็นการจำลองเจดีย์ชเวดากองที่เมืองพม่าเข้ามานะครับ แล้วก็มีการประดิษฐานพระนะครับผมในทรงพม่าเช่นเดียวกันครับผมสำหรับใครนะครับที่มีโอกาสเข้ามาในตัวเมืองจังหวัดแพร่นะครับก๊อฟก็ขอแนะนำวัดจอมสวรรค์ครับผมไม่ไกลจากบริเวณขนส่งของจังหวัดแพร่เลยครับผมมีโอกาสแวะมานะครับ สุดท้ายก็ขอฝากเล่าเข้มๆไม่เป็นสาระนะครับ ทั้งในแฟนเพจ Facebook นะครับ รวมทั้งใน YouTube ด้วยครับ สามารถกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ก๊อฟได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ